สวัสดีค่ะ วันนี้ Bingway จะมาสอนทำบิงซูทุเรียนนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำตัวบิงซูกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะตัวบิงซูของเรา เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะบิงซูทุเรียนของเราสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ
Bingway.